อะไรที่มันยากเกินไป เราจะทำมันไปทำไม ทำแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องอินดี้ เกษตรอีซี่ Easy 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 โอ้ easy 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 เกษตรอีซี่
คุณสามารถปลูกป่าทิ้งไว้ให้ป่าเจริญเติบโตงอกงามด้วยตัวของตัวเอง และคุณก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปี กับคุณตั้มเกษตรกรผู้ปลูกสวนป่าณจังหวัดราชบุรี ทางที่ดีนะครับ ไม่ควรมาทำตอนเที่ยง อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ผมชอบมากครับ พี่จะปล่อยผมไว้จริงๆเหรอ สวัสดีครับอยู่กับผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรอีซี่ที่ไม่ต้องอินดี้คุณก็ทำได้ เวลาพูดถึงการทำการเกษตรนะครับ หลายคนจะนึกถึงว่าการทำการเกษตรเนี่ยเราควรจะมีรายรับเป็นรายวันหรือว่าเป็นรายเดือน แต่ว่าความจริงแล้วยังมีวิธีการทำการเกษตรอีกอย่างหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณเป็นราย สิบ ปี หรือว่า ยี่สิบ ปีครับ นั่นก็คือการปลูกป่า หลายคนจะมองว่ามันนานเกินไปไหม สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถึงจะได้ผลผลิตกลับมาเนี่ยผมมองว่านานครับ แต่ไม่เกินไปสำหรับบางคน เพราะว่าบางคนที่มีพื้นที่ว่างเปล่าแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ไม่มีเวลาดูแล คุณสามารถปลูกป่าทิ้งไว้ ให้ป่าเจริญเติบโตงอกงามด้วยตัวของตัวเอง และคุณก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปี มันก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งครับ เช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้ คุณตั้ม เขาเป็นดีไซเนอร์ เป็นนักทำเฟอร์นิเจอร์ เขาตัดสินใจว่าเขาจะปลูกป่าในที่ของเขา ทิ้งไว้ให้มันเติบโตด้วยตัวเอง ดูแลน้อยๆ และถึงเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ย เขาจะนำไม้จากป่าของเขามาแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยฝีมือของเขาเอง ซึ่งมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึงอาจจะ ถึง หนึ่งร้อย เท่าตัวเลยนะครับ ไปดูกันครับว่าเขาทำยังไงกับคุณตั้มเกษตรกรผู้ปลูกสวนป่าณจังหวัดราชบุรี ข้างหลังผมนี่เป็นไม้ป่าทั้งนั้นนะครับ แต่ละต้นเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป้อารักษ์จากรายการเกษตรอีซี่นะครับ
ครับพี่ตั้มครับ
พี่ตั้มใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
รบกวนด้วยครับพี่ตั้มในวันนี้ พี่ตั้มทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังเปิดหน้าไม้ครับเอาลายให้ลูกค้าเลือกนะครับงานเราเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง
อ๋อ นี่นี่คืองานของพี่ตั้มหลักๆ คืองานช่างทำเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ไม้จริงครับซึ่งซึ่งพอทำงานไม้จริงมันจะมีเรื่องลาย
ครับ
ลายไม้แต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ของเราอยู่ในกลุ่ม service ลูกค้าที่ เขาเลือกลายได้ก่อนด้วยว่าจะเอาไม้ชิ้นไหนมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อยากได้ลายแบบไหนอย่างเงี้ย
ครับ แล้วมาจากสวนนี่ใช้ได้เมื่อไหร่ครับ
เราต้องการไม้อายุประมาณสักยี่สิบห้าปีขึ้นไป
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
ครับแต่ว่าก็คือยี่สิบห้าปีขึ้นไป เราเลยต้องรีบปลูกไว้ล่วงหน้านานๆใช่ไหมครับเพื่อให้ให้เวลาระหว่างที่ที่ต้นไม้จะโตเนี่ยเราเก่งเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อ๋ออ๋อ เก่งขึ้นไปพอมันโตปุ๊บก็ทำได้แบบ
เราก็เก่งพอดีแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
แล้วแล้วทำไมถึงไม่ไม่เลือกที่จะซื้อไปเรื่อย
ไม้แพงมากครับจริงๆแพงขึ้นทุกปีเราก็พบว่า cost ส่วนใหญ่ของอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์คือคือไม้คือตัววัตถุดิบ
ๆอืม อืม
นะครับหาวิธีลดมันยากมาก
ครับ
แล้วก็น้อยลงทุกปีทั่วโลกเนี่ยไม้ลดลงตลอด
อ๋อ ครับ
แล้วอันนึงก็คือไม้ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมบ้านเราอ่ะ
อืม
ก็ต้องเป็นไม้บ้านเราที่เราสนใจคือปลวกไม่กิน
ครับ
ทนความชื้นสูง
ครับ
ให้ให้ให้ลายให้สีสันที่สวยนะครับเวลาทำเฟอร์นิเจอร์ไปให้ลูกค้าดูอ่ะเขาจะว้าวเลยว่าไม้อะไรพอเราบอกว่าเป็นไม้บ้านเราเนี่ยเขาจะตกใจมากแล้วเขาจะจะชอบ
ครับ อ่าฮะ มันมีกี่ชนิดครับในสวนพี่
อ่าแปลงนี้เนี่ยมันเป็นแลบตอนแรกเราลงไว้ประมาณสะสมจากทั่วประเทศมาเกือบสี่ร้อย
สี่ร้อยชนิด
นะครับ แต่มันทนอยู่ได้ในในสภาพแวดล้อมราชบุรีประมาณร้อยกว่า
ครับ
ที่เหลือคือทยอยตายไปเรื่อยๆแล้วก็ปลูกโอเวอร์ไว้ก่อน
อืม คนที่มีพื้นที่ว่างๆ ไม่มีเวลาดูแล แต่อยากจะมีเงินประกัน
ครับ
มันทำได้จริงๆไหมมันง่ายจริงไหม
ทำใจเย็นๆนะง่าย
ผมต้องรบกวนพี่ตั้มไปสอนผมปลูกป่าหน่อย
ได้ครับ
มันต้องมีเทคนิคอะไรบ้างผ่านมาสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับสิบปีเอาจากเมล็ดเลยก็ได้เดี๋ยวเมล็ดไปต้นกล้าไปลงแปลงเนาะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูว่าเกิดพัฒนาการแต่ละขั้นเป็นยังไง
อ่ะ รบกวนเลยครับ
ครับยินดีครับ
ทิ้งปลาดุกไว้นี่ก่อนไปกับผมก่อน
โอเคครับ
<laughs> ขอความรู้แบบคนที่เริ่มต้นหน่อย ที่ต่อหน้าผมเนี่ยจะมีทั้งต้นกล้าทั้งเมล็ด
ครับ
เริ่มยังไงดีครับ
เรามีที่ดินสักแปลงหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ต้องมีน้ำ
ถ้าติดคลองก็รอดไปถ้าไม่มีคลองอาจจะใช้เทคนิคก็คือขุดบ่อ
ครับ
เอาดินขึ้นมาสร้างที่ดอนไว้ปลูกไม้จำพวกไม้ไม้แล้งๆไม้สักไม้อะไรพวกนี้นะครับไม้สักไม้พยุงได้น้ำไว้สำหรับรดในตัวในที่ดินตัวเอง
อ๋อ ครับ ครับ
ก็พอได้พื้นที่ปุ๊บก็ไปศึกษาพันธุ์ไม้ของเราเนี่ยโฟกัสไปที่ประมาณสิบตัว
ครับ
ที่เป็นไม้เศรษฐกิจ
ครับ
นะครับก็คืออย่างเช่นอพยูง มะค่าจริงก็มีมีมะเกลือมีมะหาดนะครับ ถ้าไม้กลุ่มต่างด้าวจะมีเนี่ยพวก
มะฮอกกานี
มะฮอกกานีอะคาเซียพวกนี้สองตัวเนี่ยมะฮอกกานีก็จะเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมแต่อะคาเซียเนี่ยมันจะเป็นที่เรารู้จักกันในชื่อของกฐินนรงค์หรือกฐินเทพาก็คือตัวนี้แหละคือต้นตัวนี้นะครับแต่ไม้พวกนี้เป็นไม้ที่แนะนำให้ใช้ในการเริ่มต้นปลูกป่า
ครับ อืม ครับ
เป็นไม้เบิกนำเพราะว่ามันให้ร่มเงาที่เร็ว
ครับ
เวลาเราไปทำสวนเนี่ยพวกนี้ สามสี่ ปีไปนั่งใต้ต้นปูเสือได้เลยใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเป็นไม้เบิกนำกลุ่มแรก
อ๋อ ครับ
แล้วค่อยตัดออกในเวลาที่เจ็ดปี
ครับ
เพื่อเปิดแสงให้กับต้นไม้ที่โตช้าๆอย่างพยูง ชิงชันกระพี้พวกมะเกลือเนี่ยพวกนี้มันจะขึ้นตามมาเป็นลูปที่สอง
แล้วเริ่มเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องเริ่มจากเมล็ดเสมอไปไหมครับ ที่ผมเห็นมีเมล็ดใส่ถุงไว้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่า
เริ่มแรกพี่ซื้อซื้อกล้าไม้ก่อน
กล้าไม้ก่อน
อย่างที่บอกว่ามือใหม่ไงใช่ไหมไม่รู้อะไรเลยมีที่ดินปุ๊บซื้อกล้ามาสิบชนิดปลูก
อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมครับระหว่างที่ปลูก เราก็เริ่ม ทำความรู้จักกับต้นไม้มากขึ้นก็เริ่มเข้าไปท่องเว็บ
ครับ ครับ
แลกเปลี่ยนพันไม้เมล็ดไม้ก็เลยเริ่มศึกษาวิธีเพาะแต่ละเมล็ดว่า
อืม
เมล็ดไม้ต้นนี้หายากมะค่ามะค่าโมงมะค่าแต้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เรียกเมล็ดมาแล้วก็วิธีการเขาก็จะบอกว่าไม้พวกนี้นะถ้าคุณเอาไป
เนี่ย
คุณต้องไปทำให้มันเป็นแผลก่อน เพราะระบบเมล็ดเขาคือเขาผนึกมาไว้ให้มันอยู่ทนอยู่ในป่าได้เป็นปีๆ
ครับ
โดยที่ไม่งอกถ้าเกิดไม่มีไฟป่าไม่มีสัตว์ฟันแทะเข้ามากัดใช่ไหมครับมันวิธีขี้โกงของมนุษย์ก็คืออ่าขูดมันกับซีเมนต์
อ๋อ อ่าฮะ
ให้มีแผลใช่ไหมครับแล้วแช่น้ำ
ครับ อืม
แล้วมันก็จะพองมาเป็นแบบนี้ครับคืนเดียว
นี่คือผมนึกว่าหินนะครับ
อ่ามันจะแข็งมากครับ
ใครบอกบอก นี่คือเมล็ดของไม้ป่ายืนต้น
ครับมะค่าแต้ใช่ไหมครับซึ่งให้เนื้อเป็นสีดำแบบนี้เลย
มะค่าแต้ อ๋อมีตัวอย่างว่าโตแล้วโตแล้ว
นี่นี่คือเนื้อไม้เลยถ้า ถ้าตัดใช้นี่คือมะค่าแต้คือไม้ที่คนโบราณใช้สำหรับ ทำเสาเสาบ้านเสาเรือนใช่ไหม
ตีคนอ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษ
<laughs> เพราะว่า
แข็งเป๊ก
แข็ง
ครับ
ทนความชื้นแช่น้ำได้ปลูกไม่กินใช่ไหมครับ
อืมอย่างนั้นเราเริ่มเราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเริ่มจากต้นกล้า
ครับ
ไปซื้อมาก็ได้ใช่ไหมฮะ
ซื้อได้นะครับมีตั้งแต่ห้าบาทถึงร้อยบาทแล้วแต่ชนิดพันธุ์นะครับ
ซื้อมา โอ้แล้วแล้วขนาดเท่าไหร่ครับขนาดเท่าไหร่
ขนาดที่เหมาะสมกับการปลูกคือประมาณขนาดนี้แหละจริงๆคือเล็กๆนะครับ
เฮ้ย จริงเหรอครับ
เพราะว่า กล้าที่เล็กระบบรากยังไม่ขด การที่ระบบรากขดมันจะวิ่งวนจนไม่แผ่แล้วมันจะโต หาอาหารได้น้อยหลักการคือแค่นั้น
มัน มันจะเสียชีวิตเร็ว
โอกาสเขาเรียกว่าโอกาสที่นิ่งอยู่กับ ไม่งอกงามเนี่ยสูงกว่าการที่ต้นเล็กๆแล้วรากมันเพิ่งแตก แตกออกรอบตัว
โอ้ยอย่างนี้พวกไม้ล้อมที่เราซื้อใหญ่ๆมาก็ยิ่งโอกาสโตช้ายากกว่าเดิม
โตยากแล้วเพราะรากแก้วก็โดนตัดใช่ไหมครับรากแขนงก็โดนตัดนั้นถ้าถ้าดีที่สุดคือกล้าแค่นี้แหละตุ้มประมาณกำมือเนี่ยจะอัตราการรอดสูงนะครับ
ครับ ครับ อืม ไม่น่าเชื่อนะครับผมนึกว่าต้องเอาระดับต้นเท่านี้ใหญ่ๆหน่อยไม่ใช่ไม่จริง
ระดับระดับต้นใหญ่มันมีไว้สำรองในกรณีที่เราปลูกตัวนี้ไปแล้วมันมีต้นไหนตายใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าต้นเพื่อนมันโตไปแล้ว
อ่า
เราก็จะเอาไม้รุ่นเดียวกันที่เอามาเนี่ยเผื่อไว้สักสิบต้น
ครับ
เลี้ยงไว้ขยายกระถางรอเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าไม้รุ่นซ่อมนะครับ
ครับ
ไม้รุ่นซ่อมอย่างเช่นรุ่นนี้อาจจะไปซ่อม รุ่นหกเดือนหกเดือนแรกตายเอารุ่นนี้ไปซ่อมใช่ไหมครับ
อ๋อ
พอพอปีหนึ่งตายเนี่ยเอารุ่นนี้ไปซ่อม
อ๋อนี่คือประมาณปีหนึ่ง
อ่าถ้าปีหนึ่งตายรุ่นนี้ไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายความว่าเราเราเอารุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
ลงดินจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งเผื่อไว้สักสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ ขยายกระถางรอไว้เลย
ขยายกระถางรอไว้ให้มันเติบโตนี่คือนี่คือเทคนิค
น่าสนใจมาก นี่คือเทคนิคที่ที่
ที่ อยากจะปลูกแบบให้ให้ งอกทุกต้นตรงใจแต่ถ้าถามว่าไม่ซีเรียสเนี่ยตายก็ตาย ไปหาต้นอื่นมาปลูกแทนก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอเครับทราบครับข้างหน้าเรามีอะไรบ้างครับนี่คือ
ข้างหน้านี้เรามีกล้านะครับ
ก้ากฐินเทพา
นี่กระถินนรงค์นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นพยุงตัวนี้จะเป็นประดู่เนี่ยครับ
อ้ากฐินนรงค์ครับ พยุง ครับ
ใบนี่ต้องแยกนิดเดียวต่างกันนิดเดียวเอง อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ที่อยู่ในดินนะครับ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่นี่คือมะค่าโมง
ครับ มะค่าโมงที่บอกว่าแข็งเป๊ก
มะค่าโมง มะค่าโมงจะอ่อนกว่ามะค่าแต้
ครับ
ตัวนี้ระบบเม็ดเดียวกัน แต่ตัวนี้เป็นเม็ดกลม
อืม
นี่เป็นเม็ดรี
นี่พี่เอาเม็ดเมล็ดปลูกเหรอครับ
นี่เอาเมล็ดปลูกในกระบอก แล้วนี่ก็คือตะแบก
ครับ
อย่างพวกนี้นี่คือ ให้ดอกสวยด้วย
อืม
ให้เนื้อไม้ด้วย
อย่างนั้นเราทราบวิธีการคัดเลือกแล้วว่าอยากจะได้พันธุ์ไหนไปปลูกตรงไหนในสภาพแวดล้อมยังไง
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะลองนำกล้าลงไปปลูกแล้วแล้วดูว่าวิธีการปลูกเทคนิคพิเศษของพี่ตั้มเป็นยังไง
ครับ ง่ายเหลือเชื่อ
ง่ายเหลือเชื่อ
<laughs>
ไปปลูกต้นไม้กันนี่คือที่เราเอามานี่คือกล้าของ
ประดู่ป่านะครับ
ประดู่ ประดู่ป่า
ตัวนี้ให้เนื้อไม้สวยคุณสมบัติดีมากครับ
ผมขอลงตรงนี้เลยได้ไหมครับล่มๆโล่งๆเนี่ย
ถ้าเป็นเงา พวกนี้ครับสังเกต หญ้าไม่ขึ้นหญ้าไม่ขึ้นแสดงว่าเปอร์เซ็นต์แสงไม่พอที่ต้นไม้จะโตได้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นสังเกตก็คือดูที่แดดเลยแดด
โอ้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเนี่ยถ้าแดดอยู่มากๆเนี่ยตรงนั้นต้นไม้จะโตดี
ก็หมายความว่า
หญ้าขึ้นก็แสดงว่าดินดี
อ๋อหญ้าขึ้นแสดงว่าดินดี
ใช่นี่หญ้าขึ้น
อันนี้เหมือนไม่ใช่หญ้า
เราเรียกเป็นกลุ่มวัชพืชกลุ่มหนึ่งแหละที่
นี่ ครับ
เมล็ดเข้ามาเองใช่ไหมครับแล้วเราก็เดิน
ครับ
อ่าห่างกันเนี่ยสี่เก้าอ่าเดินถอยเจอกันปุ๊บหาที่เฉพาะตัวก็ขุด
เอามา ห่างกันสี่เก้าอ่ะผมลองเดินดู
สี่เก้าสี่เมตรอ่า
หนึ่งอ่ะ
อ่าจากไหน
เดิน อ่ะจากผมอ่ะจากผม
<laughs> โอเคครับ
อ่ะ
อ่าผมเดินไปสี่เก้าหนึ่งสองสามสี่เนี่ยห่างกันประมาณเนี่ยสามถึงสี่เมตร
หนึ่งสอง ขุดได้เลย
ขุดได้เลยนะครับ
แล้วต้องเอาหญ้าออกก่อนไหมครับ
ก็ถากหญ้าออกนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบเซนพอ เปิดเปิดดินขึ้นมาแค่นั้นเอง
ห้าสิบเซน
ขุดเข้าไปถ้าจอบใหญ่ก็จอบเดียวครับเพราะว่าตุ้มตุ้มเขาเล็ก
ครับ ตุ้มนี่นี่ตุ้มนี่ประมาณกี่เดือนครับกว่าจะขึ้นขนาดนี้
ตุ้มดินเล็ก ประมาณปีหนึ่ง
อ๋อปีนึงก็ขึ้น
นะครับเลี้ยงกล้าให้แก่งต้องประมาณปีหนึ่ง
อืม
แล้วพอเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า รากเขาจะเลื้อยอยู่ใช่ไหมเต็มถุงเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ ขุดหนึ่งจอบ วางลงไปแค่นั้นเองครับไม่ต้องปลูกลึกเลยเพราะรากแก้วเขาลึกพวกนี้เดี๋ยวรากแก้วเขาวิ่งเอง
ครับ
นะครับ เนี่ยปลูก ไม้ป่าจบก็รดน้ำช่วยนิดนึงเพื่อกระตุ้นขวดเดียวพอครับไม่ต้องเยอะ
หนึ่งขวด ไม่ต้องมีปุ๋ย
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะว่าหญ้ามันบอกแล้วว่าดินตรงนี้มันดีใช่ไหมครับ
และถางหญ้าแค่นี้เหรอครับ
แค่นี้พอครับ คือที่บอกว่า
ก็
ให้มันง่ายมันจะได้อยากปลูกเยอะ
อ๋อ นี่คือนี่คือไม้ค้ำ
ไม้ปักเพื่อ เอาไว้เวลาหญ้ามันขึ้นคุมอีกรอบอ่ะ
ครับเราจะได้รู้
เราจะได้รู้ว่าจุดนี้มีต้นไม้อยู่เราก็มาถาง รอบโคนเท่าเดิมใช่ไหม
ครับ
พอหญ้ารกเราก็แค่มามาวนรอบนี้
ถางพื้นที่ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนพอแล้วครับ
รอบโคน และเส้นผ่านศูนย์กลางห้าสิบเซน
ใช่ครับเพียงพอละ
โอเคอย่างนั้นผมขโมยจอบครับ
ได้ครับ
อันนี้มันเล็กเกิน
<laughs> ตรงนิดนึงอ่านั่นแหละครับนั่นแหละออกแรงนิดนึง
ก็คือว่าดูว่ามีหญ้าตรงไหน
ใช่ครับ พอหญ้าเนี่ยจริงๆมันจะช่วยรักษาความชื้นโดยรอบไว้ให้ด้วยนะครับทำให้ดินไม่ร้อนจนเกินไป
อืม แต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันจะแย่งโตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทางที่ดีนะครับ ไม่ควรมาทำตอนเที่ยง
ใช่ เวลาที่เหมาะสมคือเจ็ดโมงเช้ากับหกโมงเย็น นี่เราก็แกะถุง ก็พยายามอย่าให้ดินแตกนะครับ
แตก ให้ดินเป็นก้อนเข้าไว้นะครับ
ใช่ครับ ดินหุ้มรากไว้ แล้วก็ลง
ตื้นๆเลยนะ
ตื้นๆเลยครับ แล้วก็กลบได้เลย
เจอไส้เดือนด้วยครับตรงนี้
เจอจริงไหมครับ
เจอจริงครับ
โอ้อ่าดินดีอ้าวกิ้งกือ
อ้าวยิ่ง
<laughs> นะครับวางวางสุมโคนไว้ได้เลยพวก
ครับ
ดินเป็นก้อนๆเดี๋ยวพอมันโดนฝนตกใส่มันก็จะละลายลงแทรกแทรกไปเอง น้ำต้นไม้นะครับไม่น้ำคน <laughs> แค่นี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะลดน้ำหนึ่งครั้งอยู่ได้สามวันนะครับ
ครับ
อีกสามวันก็มาลดใหม่ในในหน้าแล้ง
รดน้ำทุกๆสามวัน
ในหน้าแล้งช่วงประมาณสองสัปดาห์แรกสามวันก็ลดทีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็สัปดาห์ลดทีหนึ่งไปอีกประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่เหลือก็คือปล่อยเลยนี่คือถ้าเกิดปลูกหน้าแล้งแบบที่เราพยายามจะให้กล้ามันโดนแดดแล้วแกร่งเขาเรียกว่าแกล้งต้นไม้ให้มันแกร่งเพื่อสู้ฝน
ครับ อืม หลัก แต่ที่เขาผมเรียนรู้มาคือต้องปลูกหน้าฝน
ใช่ปลูกหน้าฝนมันง่ายสำหรับการดูแลเพราะว่าสมมุติถ้าเราปรับแปลงใหญ่ที่ไม่มีหญ้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ปรับทีเดียวปลูกหน้าฝนได้เพราะหญ้าขึ้นไม่ทันแต่ถ้าเกิดเราปลูกแบบอย่างเงี้ยเราแหวกอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราไปปลูกหน้าฝนเนี่ยหญ้าจะถมต้นไม้เราเร็ว เพราะวิธีก็คือถ้าปลูกหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะช่วยทำให้หญ้าที่เราถากรอบโคนมันขึ้นไม่ทันต้นกล้าเราจะพุ่งขึ้นมาก่อนนะครับ
อ๋อ อืม เอาปักไว้
ครับ อ่าตรงนี้ก็จบนั้นทีนี้คือเดินมาก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้มีต้นไม้อยู่ก็เราก็แค่ไปดูใบร่วงบ้างโทรมบ้างก็ไปรดน้ำช่วยแค่นั้นเอง
อ่า แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับไม่ต้องทำอะไรเลย
เวลาผ่านไปเร็วมากครับ เรานั่งทำแมชชีนมาต้นเล็กๆเมื่อกี้ที่เราปลูกนี่มันโตขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้ประมาณทำให้ชินสิบปีประมาณสิบปีแต่ว่า
สิบปี แถวนี้คือประมาณสิบปี
แต่สภาพป่าที่บอกว่ามันเป็นแปลงแรกที่เริ่มเรียนรู้เพราะฉะนั้นตอนที่ปลูก
ครับ
เรายัดเข้าไปเยอะมาก
ครับนี่
เรียกเรียกว่าเมตรคูณเมตรเลยเนี่ย
ติดติดกันเลยเนี่ย
ระยะติดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นการอยู่แคบเกินไปก็จะทำให้เขาเรียกต้นไม้มันจะไม่ค่อย
โต
ขยายข้างไม่ค่อยโตนะครับ
อ๋อ สี่เมตรคือวิเคราะห์มาแล้ว
แต่ อาจจะกำลังจะแผ่ดีกว่าแต่แต่หมายความว่านี่คือสภาพป่าที่เราเราเรามันเป็นที่มาของคำว่าการตัดไม้ไม่ทำลายป่าเพราะอะไรเพราะว่าในป่าธรรมชาติเนี่ยในการทำไม้สมัยก่อนเขาจะเลือกตัดแต่ต้นใหญ่ออกไปถูกไหมครับพอตัดต้นใหญ่ปุ๊บมันเท่ากับว่ามันเปิดช่องแสงให้ต้นที่มันแกร่งอยู่เนี่ยได้เติบโตต่อเพราะฉะนั้นวิธีการทำไม้จริงๆเลยในอุตสาหกรรมนี้มันไม่ได้ทำให้ป่าหมด
ครับ อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าจริงๆแล้วคือก็พอต้นใหญ่ไหนตัดได้ก็ตัดออกไปแล้วต้นเล็กมันก็โตตามไปเอง
เสร็จ ใช่ ปริมาตรมันจะขยายปริมาตรมันได้เองโตตามมาเอง
อ๋อแล้วอย่างต้นนี้ครับทำไมโตกว่าต้นอื่น
ต้นนี้มันเป็นไม้กลุ่มเบิกนำคือกระถินไม้ตระกูลกระถินเนี่ยมันจะมาตอนที่ป่าเสื่อมโทรม
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นพันธุกรรมมันสร้างขึ้นเพื่อให้มันสามารถที่จะคุมพื้นให้เขาเรียกว่า ฆ่าวัชพืชเพื่อให้ต้นอื่นเนี่ยสามารถเติบโตได้ในทำนองนี้
กระถินคือโตเร็วกว่าชนิดอื่นเลย
โตเร็วครับแต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาจะตายเองก็จะยืนต้นตายเพื่อที่บอกว่าพอปรับสมดุลพื้นทำให้ดินดีขึ้น
อ้าว
จากการที่เป็นเขาหัวโล้นเนี่ย
อืม
ดินดีปุ๊บต้นอื่นจะจะงอกได้เร็วนะครับ
ต้นที่อยู่นานๆร้อยร้อยปีก็ขึ้นมา
ก็จะอยู่นานๆก็จะจะขึ้นมานะครับเป็นเจนที่สองเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยมะฮอกกานีใช่ไหมปลูกพร้อมตะเคียนทอง
อ๋อ อันนี้ อ่าฮะ
ตะเคียนทองไม่โตเลย
ตะเคียนเพราะว่า
เพราะว่าตัวนี้สายพันธุ์มันเร็วกว่าเป็นไม้ต่างด้าวมันเป็นไม้
อ่า
ต่างประเทศใช่ไหมครับมันโตเร็วกว่ามันก็จะหงำต้นนี้เอาไว้ไม่ให้โตแต่ถ้าถามว่าวันหนึ่งเราทำไม้เราตัดต้นนี้ออกปุ๊บแสงลงเต็มที่ต้นนี้ก็จะรีบพุ่งขึ้นไปทันทีเพราะฉะนั้นมันจะหมุนเวียนตลอดเวลาถ้าเราเราปลูกป่าในเชิงผสมผสาน
ครับ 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 อ๋อ เราจะดูว่าแต่ละพันธุ์ในในส่วนของพี่ตั้มเนี่ยมันไม่หมดหรอกมันเยอะมากเราไปดูกันดีกว่าว่าไม้ที่นำมาแปรรูปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็
ครับ จากชื่อได้ยินแต่ชื่อเนาะไปดูเนื้อกันว่าเนื้อเป็นยังไง
นี่เลยชื่อ แตกต่างยังไงอันไหนไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนสีเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับ ครับ
เริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
อย่างเช่นประดู่นะสมมตินี่คือประดู่นะครับอย่างประดู่เราปลูกประดู่เนี่ยประดู่จะมีค่าสีตั้ง
อืม
สามสี่ เฉดเลยอย่างเช่นออกออกน้ำตาลเหลืองหรือออกแดงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเฉพาะประดู่อย่างเดียวเนี่ยเฉดเฉดไม่เท่าไหร่วิธีการชำแหละไม้ประดู่ก็ทำให้ได้มาซึ่งความแตกต่าง
ลายไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ต้นต้นเดียวกันแต่ผ่าคนละแบบก็ได้ลายคนละแบบใช่ไหมครับคนละต้นกันสีคนละเฉดก็ได้อีกได้ทั้งลายได้ทั้งเฉดก็คือมันสร้างความยูนิคให้กับสินค้าได้เยอะ
อืม ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากครับ
อันนี้
อันนี้คือพยูงนะครับ
พยุง
เฉดนี้จะเป็นอมม่วงนะครับ
โอ้โห
นี่คือยมหอมซึ่งหนากว่ายาวกว่าน้ำหนักต่างกันเลยนี่เบาไอ้นี่คือสักปลูกสักป่าปลูก
นี่ King
King of Wood
King of Wood ทีค
นะครับทีของบ้านเราตัวเด็ดของบ้านเรานะครับ
ไม้สัก ตัวเด็ดเลยนะตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้คือกระพี้เขาควายนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกับพยูงนะครับลายจะละเอียดแน่นแล้วก็
แข็งหนัก
น้ำหนักตึบเลยนะครับตัวนี้จะเป็นมะค่าแต้นี่คือเมล็ดที่เราดูคุยกันไปนะครับ
หนักมากคนนี้ มะค่าแต้ อ๋อ ออกมาสีดำอย่างนี้เลย
สีดำถ้าเป็นมะค่าโมงสีจะออกน้ำตาล
นี่อย่าง
นี่คือไม้แดงซึ่งเหมือนเดิมวิธีการชำแหละไม้จะนำมาซึ่งซึ่งลายคนละแบบ
และนี่เหรอครับ
ตัวนี้เป็นไม้ไม้มะขาม
อืม
ตัวนี้คือรกฟ้า
รกฟ้า
รกฟ้าที่ที่เล่าไปให้ฟังว่าสมัยก่อนคือเผาถ่านก็จะได้ถ่านที่ความร้อนสูง
อืม
แต่พอสมัยนี้เครื่องจักรดีเลื่อยดีเนี่ยเราเอามา ผ่าเอามาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยกลายเป็นของสวยงามแล้วมีราคา
แล้วปัญหาในการปลูกมีไหมครับ
ปัญหาในการปลูกก็คือถ้าเบื้องต้นช่วงแรกคือการดูแลแหละเรื่องหญ้าเรื่องเรื่องหญ้าเถาวัลย์
หญ้าต้องเอาออก
ครับคือเพราะว่าไม้ป่าขึ้นขึ้นไม่ได้ไม่ได้เร็วช้าหน่อยใช่ไหมครับงั้นต้องคอยดูแลระยะเวลา
หญ้ารอบๆห้าสิบเซนนี้ ครับ ครับ ถ้าหญ้ามันขึ้นเกินก็
ก็จะกดให้ต้นไม้ล้มเขาเรียกเขาเรียกว่า แย่งอาหารใช่ไหมครับบังแสงอะไรเงี้ย
อืม ครับ
พอขึ้นมาต้นไม้ขึ้นมาสักระดับเมตรหนึ่งปัญหาต่อมาคือเถาวัลย์ละ
อืม
เถาวัลย์เลื้อยขึ้นมากดหัวลงไปอีก เพราะฉะนั้นต้องดูแลสองตัวนี้ก่อน
อ๋อ
พอเลย stage นั้นไปอาจจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมหรือไฟไหม้
ครับ คือตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยครับ
ครับ
ต้นหนึ่งต้นกล้าที่เราเห็นเมื่อกี้
ครับ
ต้นละเท่าไหร่ครับ
ถ้าซื้อเพาะเองก็คือศูนย์
อ่ะ
ถูกไหมเก็บเม็ดมาเพาะศูนย์
อ่ะไม่เอาเพาะเองเอา เอา เอาง่ายกว่านั้น
เอาซื้อซื้อราคาคนวงในสองบาทถึงห้าบาท
ครับ
วงนอกห้าอ่าสิบบาทถึงห้าสิบบาท
ครับ
เราเราให้ที่ร้อยบาทเลยแล้วกัน เราให้แพงๆเลยคือกล้าต้นละร้อยนะ
กล้าต้นละร้อยบาทเลย
ซื้อโง่ๆเลยนะ ซื้อแบบโดนเขาหลอกหลอกฟันหัวแบะมาเนี่ย
โอ้
กล้าต้นละร้อยเนี่ย
เจ็บแล้วโอ้โหแบะเลือดไหล
ปลูก ยี่สิบห้า ปีนะครับประดูความข้อเท็จจริงที่เราพิสูจน์แล้วคือผมไปซื้อไม้หัวไร่ปลายนามาต้นละหมื่นบาท
ครับ
จ่ายมาแล้วจ่ายมาแล้ว
ต้นคือไม้ตัดมาทั้งต้น
ใช่ครับ ต้นหนึ่งจะได้ซุงประมาณสามท่อน
ครับ
นะครับ ซุงสามท่อนเนี่ยจ่ายค่าผ่าไม้ไป ห้าพัน
อืม
ได้ปริมาตรไม้เท่ากับที่เราเคยซื้อลงเลื่อยสี่หมื่นแล้ว สี่หมื่น บาทนะถ้ามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่กี่ตัวหรอกครับขึ้นแสนเลย
สรุปขั้นตอนการทำป่าปลูกแบบ Easy Easy ควรปลูกบริเวณที่มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆ จะเริ่มจากการเพาะเมล็ดเลย หรือนำต้นกล้าขนาดที่เหมาะสมมาใช้ปลูก คือแบบต้นเล็กที่มีอายุประมาณ หนึ่ง ปี อัตราการรอดสูง เลือกปลูกตรงพื้นที่ที่โดนแดด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ระยะห่างระหว่างต้นประมาณ สามถึงสี่ เมตร ไม่ควรปลูกชิดกันเกินไป เพราะจะทำให้ต้นไม้ไม่โต โดยถางหญ้าออกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เพื่อเป็นการเปิดดิน ขุดหลุมขนาดหนึ่งหน้าจอบ วางกล้าลงไปแล้วกลบดิน รดน้ำทันทีหลังปลูก แล้วหาไม้ปักข้างๆกล้าที่ปลูก เพื่อง่ายต่อการมองเห็น เมื่อเวลาหญ้าคลุมก็สามารถถางหญ้าออกได้ ช่วง สอง สัปดาห์แรก รดน้ำทุก สาม วัน หลังจากนั้นรดน้ำสัปดาห์ละครั้งจนครบเดือน และจึงปล่อยตามธรรมชาติได้ แต่ถ้ามีหญ้าและเถาวัลย์เยอะเกินไปก็ต้องเอาออกบ้าง เพราะอาจจะไปแย่งสารอาหารจากต้นไม้ได้ คอยดูแลระวังเรื่องน้ำท่วมและไฟป่า แต่แนะนำว่าถ้าปลูกในช่วงหน้าฝนก็จะมีอัตราการรอดสูงกว่าช่วงอื่น โดยปล่อยให้เขาเติบโตเองตามธรรมชาติ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างป่าปลูกเพื่อจำหน่ายเป็นไม้เศรษฐกิจในอนาคตแบบ Easy Easy ได้แล้ว
บ้านหลังนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่คุณตั้มทำเองทั้งหมด
ครับ เดิมอะสร้างไว้อยู่ตอนที่ปลูกป่าแรกๆ มันร้อนเพราะมันเป็นทุ่งทุ่งหญ้า
ครับ ครับ
เลี้ยงวัวใช่ไหมครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ที่เราปลูกเองเลยในสวนนะครับ
ไม้ ไม้กระถิน
ไม้กระถิน ไม้กระถินเทพาที่ลองโค่นมาตอนที่ปลูกได้สักสี่ห้าปี
อ๋อ นี่สี่ห้าปีได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
สี่ห้าปีได้เนื้อได้แก่นแล้วครับ
อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ผมชอบมากครับ พี่จะปล่อยผมไว้อย่างนี้จริงๆเหรอ พี่จะไม่ปล่อยไม่ปลุกผมขึ้นมาเลยใช่ป่ะ นี่ก็คือทำเองหมดเลย
ครับ เป็นดีไซน์ของเราหมดเลย แล้วก็ทดลองตกตกแต่งให้ลูกค้าที่เขามาดูว่ามันเข้าชุดกันยังไงอะไรยังไงนะครับ
อยากรู้ว่าเตียงหลังเนี้ยเตียง single bed เนี่ยหนึ่งหลัง
ครับ ครับ
ไม้อะไรครับอันนี้
ตัวนี้เป็นไม้แดงทั้งตัวครับ
ไม้แดงทั้งตัว
ถ้าราคาทั่วไปเนี่ย หลักพันซื้อได้แล้ว แต่ของเราเนี่ยเราอยู่ที่ราคาเกือบ
อืม
สามหมื่น คนรุ่นใหม่ที่เป็นลูกค้าเนี่ยหนึ่งนะครับไม่ไม่รู้จักสปีชีส์ไม้ไม่รู้ว่าไม้ไหนคืออะไร
ครับ
สองคือไม่รู้ว่าแต่ละไม้เนี่ยมีมีคุณสมบัติมีคุณภาพยังไงนั่นก็คือหน้าที่เราด้วยเวลาที่เราออกไปขายของคือแนะนำ
อืม
ให้ข้อมูลให้เขามากที่สุดแต่ถามว่าเขาไม่ซื้อของเรา โอเคไหมเราก็โอเคแต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้เราได้เปลี่ยนคนคนหนึ่งอ่ะให้รู้จักเข้าใจตั้งแต่ตั้งแต่
อืม เข้าใจ
ที่มาของไม้ไปจนถึง ตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็การใช้งานในระยะยาว
อยากทราบไอเดียที่อยากจะบอกต่อให้กับเกษตรกร คนที่อยากจะเริ่มมา ทำการปลูกป่าเนี่ยการปลูกป่าเพื่อแปรรูปในภายภาคหน้าเนี่ยครับ
จริงๆในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมแบ่งเป็นสองกลุ่มที่อยากจะสื่อสารด้วยก็คือกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มคนแบบเดียวกัน
อืม
คนรุ่นเจนนี้ที่ใช้ชีวิตในเมืองมาสัก สิบยี่สิบ ปีแล้ว แล้วพื้นเพไม่ใช่คนเมืองเรารู้เรารู้เราเชื่อว่าคุณมีที่ดินอยู่ที่บ้านคุณ
ครับ อืม อืมตอนนี้อาจจะเป็นอะไรอยู่ไม่รู้
อยากให้คน ใช่ใช่อยากให้คุณกลับไปทำเพราะว่าเวลามันผ่านไปทุกวัน
ครับ
คุณคุณทำตรงนี้ไว้ท้ายที่สุดคุณไม่ได้ใช้คุณก็ตัดทิ้งตัดขายยังได้เลยนะครับ
อืม
กลุ่มที่สองคือกลุ่มเกษตรกรที่เป็นกระแสหลักซึ่งเป็นประชากรส่วนมากในประเทศ ซึ่ง แน่นอนต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่เราก็พยายามอยากจะบอกว่า
อืม
แบ่งส่วนสักนิดได้ไหมในการ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ในทฤษฎีอย่างในหลวงรัชกาลที่เก้าบอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ จริงๆก็ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดแล้วแต่ผมขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินร้อยไร่ก็คือสิบไร่ใช่ไหมครับมีสิบไร่คือขอหนึ่งไร่ที่เป็นปลูกสะสมไม้ไว้เพื่อตัวคุณเอง
อืม
นะครับแล้วก็คนอื่นได้ด้วย สัตว์ได้มีที่ขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ
อืม
ตัวเองก็มีร่มเงาเพื่อนบ้านมีแหล่งอาหารทุกอย่างเพราะฉะนั้น ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือดีเยี่ยม
อืม
ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือว่ารอดทั้งชาติใช่ไหมครับ
โอเคแล้ว
ถ้าเพี้ยนแบบผมเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย คบกันได้
<laughs> โอเคครับวันนี้ได้รับความรู้มากมายนะครับในการทำการเกษตรแบบยั่งยืนจริงๆแล้วก็ทำวันนี้เพื่อไปใช้ในมูลค่า เพิ่มขึ้นมหาศาลในอีก ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีข้างหน้า ครับผมวันนี้ผมขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้รายการเกษตรอีซี่จบลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ารับรองว่าจะพาไปพบกับวิธีการทำการเกษตรแบบน่าสนใจมากๆที่สำคัญง่ายๆไม่ต้องอินดี้ก็ทำได้ครับเจอกันใหม่คราวหน้ากับรายการเกษตรอีซี่ครับวันนี้ผมเป้อารักษ์แล้วก็พี่ตั้ม
ครับ
เกษตรกรผู้ปลูกป่าณจังหวัดราชบุรีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับพี่
เทคเทคเดียว
ลาไปก่อนครับพี่ ตัวไม้อันนี้ไม้อะไรครับผม
<laughs>
ไม้แข็งแรงดีนะครับ
ตัวนี้เอามือกดเบาๆก็บุบแล้วครับ
อ๋อพลาสติกบางข้ามครับขอบคุณมากครับที่รับมุกนะครับ